สวัสดีครับ ผมจะพาไปดูนะครับผม เหรียญที่ผมสนใจนะครับ แล้วก็มานำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับผม xec นะครับ ขอย้ำ xec นะครับ เพิ่งเข้าตลาดไปเมื่อวานนะครับเพื่อนๆ เพิ่งเข้าตลาดไปเมื่อวานนะครับ ก็ราคาเมื่อวานนะครับขึ้นไปทำจุดสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว สามเก้าหนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ลองคิดดูนะครับผมไปคูณกับ สามสิบสอง ว่าเป็นราคาไทยเท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดสามสี่ศูนย์ นะครับ ก็ปกติเหรียญทุกตัวจะขึ้นสูงแล้วก็ลงต่ำแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็ลงต่ำมาก่อนแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อวานนะครับอ่าครับเมื่อวานที่ผมโพสต์ไปนะครับ ราคาอยู่โซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่แถวๆนี้ อยู่แถวๆนี้นะครับแถวๆนี้เลย นะครับแถวนี้เลยนะครับแถวๆนี้นะครับแต่มันขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็ผมมองว่าไปต่อนะครับ เหรียญนี้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง แต่เพื่อนๆต้องไปศึกษาต่อนะครับ xec ทำอะไรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีอ่านะครับผมก็เป็นของ Bitcoin นะครับ Bitcoin Cash เตรียม เปลี่ยนโฉมเป็น eCash ตัวย่อ xec นะครับผมเพิ่งติดตลาด Binance ไปเมื่อวานนะครับ ก็สามารถซื้อได้ในตลาด Binance นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีบัญชีเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ Binance ไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ลองศึกษาต่อนะครับ แต่ไม่ได้ชี้นำนะครับ ก็ในวันที่หนึ่งนะครับผมกรกฎาคมก็คือมันเทรดไปแล้วนะครับเพื่อนๆ Bitcoin Cash นะครับ ก็เป็นการ rebrand นะครับผม rebrand เป็น eCash กลายเป็นเครือข่ายของ Bitcoin นะครับผม ก็เพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับผม แต่ผมจะที่สำคัญคือผมจะไปดูอันดับใน Coin Market นะครับผม Coin Market ว่าเหรียญตัวนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ มีความสำคัญยังไงนะครับผม Coin Market นะครับ Coin Market ก็คือการวัดปริมาณความซื้อขายความต้องการของตลาดนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมหนึ่ง Bitcoin สอง Ethereum สาม เอ ดา นะครับผมส่วน Dogecoin ก็อยู่ที่อันดับเก้านะครับผมก็อ่า Polkadot Solana ได้แซงขึ้นไปแล้วนะครับ จะไปดูกันนะครับผมว่าเหรียญต่างๆนะครับผมอยู่อันดับ Coin Market ที่เท่าไหร่นะครับผม xec นะครับผมสุดยอดนะครับ eCash นะครับตัวนี้เลยนะครับผมอยู่ที่ราคาอยู่อันดับ Market Cap ก็ สามสิบเจ็ด นะครับ อันดับ สามสิบเจ็ด เรียกว่า top ร้อยนะครับผม ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับผมอันดับ Market Cap นะครับผมมีมีหลักพันนะครับผมแต่นี่อยู่อันดับแค่ สามสิบเจ็ด นะครับ แสดงว่ามีความต้องการของตลาดมากนะครับ เมื่อไหร่ที่ต้องการเยอะนะครับ อันดับจะขยับไปมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า eCash นะครับ ชิบะอินุก็อยู่อันดับที่ ห้าสิบห้า นะครับผม อันดับตกไปนะครับผม ก็ต่อไปนะครับ จะ eCash อยู่ที่อันดับ สามสิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆดูนะครับ อันดับ สามสิบเจ็ด นะครับผมตรงนี้นะครับ นี่คืออันดับ สามสิบเจ็ด นะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ เช่น เช่น เค เอส เอ็ม ตัวหลักพันนะครับผม หลักหมื่นนะครับ ก็อยู่อันดับที่ สี่สิบแปด นะครับผม แต่ตัวนี้หลักสตางค์นะครับ แสดงว่ามีโอกาสเติบโตค่อนข้างสูงมากนะ เพื่อนๆลอง ลองดูนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ หรือว่าลงทุนตัดสินใจแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลดีๆนะครับ แต่ผมเนี่ย เข้าลงทุนแล้วนะครับแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับนำมาแบ่งปันนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับแต่เพียงแค่ว่าไปคัดคัดสรรหามาแต่ผมก็ไม่ได้ศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เพียงแค่ว่าผมพอมีประสบการณ์ของผมนะครับดังนั้นเพื่อนๆลองศึกษาต่อนะครับตัดสินใจเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาแบ่งปันนะครับขอบคุณมากหากสนใจสมัครเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ของ Binance ไว้ให้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะเทรดได้ที่ Binance นะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ